นิทานเรื่องมดกับนกพิราบ วันหนึ่ง ขณะที่มดกำลังดื่มน้ำในลำธาร เกิดลมพัดอย่างแรงทำให้มันพลัดตกลงไปในน้ำ ขณะที่มันกำลังจะจมน้ำนั้น บังเอิญมีนกพิราบตัวหนึ่ง บินผ่านมาและเห็นว่ามดกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงรีบไปคาบใบไม้มาปล่อยลงในลำธารเพื่อให้มดได้เกาะไว้ โดยความช่วยเหลือของนกพิราบ จึงทำให้มดรอดตายและสามารถกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย วันต่อมามีนายพรานเข้ามาล่านก และกำลังจะซุ่มยิงธนูใส่นกพิราบ ทันใดนั้นเอง มดบังเอิญผ่านมาเห็นพอดี และเห็นว่านกพิราบกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงรีบเข้าไปกัดที่เท้าของนายพราน ทำให้นายพรานร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ด้วยเสียงร้องนั้นทำให้นกพิราบรู้ตัวและบินหนีไปได้ทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ